ไฮไลท์โยนช่อดอกไม้ในงานแต่งเจี๊ยบปูไข่พงศิรีคนนี้ได้ค่ะ เข้าสู่ประตูวิวาห์แล้วสำหรับนักแสดงสาวเจี๊ยบชมพูนุชกับปูไข่พงศิรี นักแสดงอดีตนักกีฬาขี่ม้า ทีมชาติ หลังรักหวานยืนยาวมานานกว่า 11 ปีค่ะ ในวันนี้ได้ถือฤกษ์ดีเข้าพิธีแต่งงานตามหลักศาสนาคริสต์โดยจัดขึ้นที่โบสถ์บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นและชื่นมื่นมาก มีเพื่อนพ้องคนสนิทในวงการบันเทิง เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนุ่นวรนุช เชียร์ฑิฆัมพร พิงกี้สาวิกา แพนเค้กเขมนิจ เจี๊ยบโสภิตนา เบนซ์ปุณยพร เดียปาริสา เสนาลิง บีมาติกาค่ะ และไฮไลท์ของงานนอกจากเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะสวมแหวน และกล่าวคำสัญญาในโบสถ์แล้ว โมเมนต์เจ้าสาวเจี๊ยบชมพูนุชโยนช่อดอกไม้นั้น หลายคนต่างจับจ้องว่าใครจะคว้าไปครอง ปรากฏว่าช่อดอกไม้ตกไปอยู่ในมือของเชียร์ฑิฆัมพรค่ะ แบบพอดิบพอดีไม่ต้องแย่งชิงเลยจริงๆ ซึ่งได้ตามความเชื่อว่าสาวโสดคนไหนได้รับช่อดอกไม้ในงานแต่ง จะได้เป็นเจ้าสาวคนต่อไป หรือว่าเร็วๆนี้เชียร์ฑิฆัมพรจะได้เปิดตัวหวานใจหรือไม่ ได้รอชมกันเลยค่ะ